145อันนี้แล้วแต่กระเป๋าตังค์แต่ละคนแล้วกัน บางคนก็อาจจะแบบว่าไม่ได้สะดุดอะไรแบบ145ก็เหมือนซื้อลูกอมหนึ่งอัน
แล้วยังไงทำไม จะมาบูลลี่อะไร พริกหยวกไก่
ผัดธรรมดาปะวะผัดธรรมดาปะวะ
โหโคตรอร่อยเลยโคตรเด็ด
ใช่เหรอ
ก็ถ้าวันนั้นอยากกินก็ถ้าวันนั้นอยากกินอีนี่175อีนี้ก็ซื้อได้เหมือนกันเข้าใจไหม
ไม่หมายความว่า มีความรู้สึกว่า145มันสูงเกินไปสำหรับอันนี้ไหม
ถ้าจะพูดว่าสูงมันสูงมันสูงมาหมดแล้วมันสูงมาหมดแล้ว กุ๊บจิ๊บ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของราคาแล้วตอนนี้อยู่ที่
ความชอบไง
ปากความชอบ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงจึงถามหนูว่าหนูชอบขนาดนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่พรุ่งนี้
ถึงไหนเขา สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้นะโหเรามากันกลางเมืองเลยเอาใจแฟนๆรายการที่เป็นแบบว่าพนักงานออฟฟิศที่อยู่แถวนี้หรือว่าเจ้าของธุรกิจที่อยู่แถวนี้
สวัสดีค่ะ หรือว่าบ้านอยู่แถวนี้คือเรามาที่ห้างเอ็มสเฟียร์
เรามา เอ็มสเฟียร์นะก็เป็นห้างที่โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะแบบไม่เคยมาเลยไม่เคยมาเลยนะ มันใหม่มากแล้วเราบ้านก็อยู่แบบชานเมืองมากอะเนาะตะกี้นี้เราจริงๆแล้วเรามาถึงประมาณ1ชั่วโมงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องโทรไปหาเขาก่อนเพราะว่าเรามาถ่ายรายการแล้วเราก็บ้านนอกมากจนลืมบอกเขาไปว่าเรามีกล้องใหญ่ๆโตๆอยู่
เราลืมว่าเรากลัวว่าสมมติว่าเวลามาห้างใช่ไหมมันต้องขออนุญาตก่อนแต่พอดีว่าร้านที่เราจะมารีวิวเขาโทรถามก่อนว่าได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าได้คือร้านชื่อว่าเจริญแกง
ใช่ เจริญแกงนะเจริญแกงตอนนี้เป็นกระแสมากโซเชียลในโลกออนไลน์นะไม่ว่าจะ TikTok Facebook Reels อะไรต่างๆ
ก็กระแสก็ดราม่าเป็นส่วนมาก
มันก็ไม่เชิงดราม่าแม้
มีไม่ดราม่าก็ พอๆกับป้าติ๋มอะคือจริงๆเป็นร้านข้าวราดแกงนั่นแหละแต่ที่ดราม่ากันนะที่น้องบอกก็คือเขาอะกับข้าวราดแกงหนึ่งอย่างร้อยเท่าไหร่นะ
ข้าวราดแกงป้ายหน้าร้านเขียน135 บาท1อย่าง2อย่าง165 บาท3อย่าง185 บาทข้าวไรซ์เบอร์รี่บวกเพิ่มไปอีก5 บาทอ่ะก็จะเป็นออกแนวแบบว่าข้าวราดแกงไฮโซต้องลองดูราคาสูงหรือราคาแพง
แพง เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ารสชาติจะเด็ด
หรือรสชาติจะดอยตามราคาที่เขาขาย
มา รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
พิถีพิถันด้วยเครื่องแกงทำเอง
ทำเอง คือจริงๆมีหลายสาขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็น Delivery ค่ะ
อ่า
สาขาแรกที่เปิดหน้าร้าน
ราคาของ Delivery กับหน้าร้านเท่ากันไหมคะ
ไม่
ก็คือหน้าร้านจะแพงกว่าเนาะ เข้าใจอยู่ เราทำงานที่เนี่ย ร้านเจริญแกงอะได้เข้าไปดูดราม่าบ้างไหม
ดูค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างพี่อันพูดจริงนะฮารุกับพี่กายอ่ะไม่เคยดูเลย ไม่รู้ด้วยวันนี้ต้องมากินร้านนี้ <laughs> ไม่รู้อะไรเลย เลยอยากรู้ว่าเขาดราม่ากันอะไร เพราะน้องบอกว่ามีดราม่าเยอะ
ดราม่าเรื่องราคาแพงค่ะ
ราคาแพงแล้วก็อะไรอีก
เออ
อาหารไม่ร้อน
อ๋อแล้วสำหรับเราเราคิดว่ามันแพงไหม
ส่วนมาก
ถ้าเป็นในห้างแล้วก็ย่านสุขุมวิทพร้อมพงษ์เนี่ยหนูว่าไม่แพงเท่าไหร่
แล้วไม่ร้อนจริงไหม
ร้อนค่ะ
ร้อน
แก้ไขให้ค่ะ
อ๋อแก้ไขมันอาจจะมีตอนแรก
อ๋อแสดงว่าเคยไม่ร้อน
ใช่ค่ะบางทีลูกค้าเยอะเออ
ไม่ทัน
ตัวแรกๆใช่ค่ะไม่ทัน
ต้องกินอะไรอ่ะ
จะขายดีจะเป็นไข่พะโล้ห่อหมกแล้วก็แกงคั่วหอย
ก็ basic มากเลยนะไข่พะโล้จริง
เออจริงนางเขียนฮอตฮอตเว้ย เอาอย่างนี้ <laughs> พี่เอาแกงคั่ว แกงเขียวหวานไก่
เป็นราดข้าวหรือกับข้าว
เป็นกับข้าวหมดเลย ไก่ผัดพริกหยวก ห่อหมกเนื้อปลา น้ำพริกกะปิปลาทู ขนมจีนน้ำยาปูภูเก็ต แล้วก็เอาราดข้าวมาให้พี่เพิ่มอีก2อย่าง
ๆโอเค
อ๋อ
ได้ครับ ฮัลโหล
เท่าไหร่เท่าไหร่
กระเป๋าตังกอง
กระดาษสคริปต์กอง แล้วก็
กระเป๋าตังกองถ่าย
มันไม่เปียกน้ำไงพี่ผมก็เลยมาใส่ไว้ในนี้ก่อน
ไข่พะโล้เมื่อกี้เขาพูดเราไม่ได้สั่งเลยนะเว้ย
เออเขาบอกไข่พะโล้อะอย่างแรกเลย
เพิ่มแพงเพิ่มมาไข่พะโล้พี่
เพิ่มอีกแล้วเหรอ
ไม่แต่คิดว่าเขาจะใส่ไข่พะโล้เข้าไปในราดแกงวะ
เอ้ยอาจจะนะ
ไม่แน่นะ
อาจจะต้องลองดูเอาจริงๆบ้างมันต้องดูอย่างเดียวเลยว่ามันอร่อยขนาดไหนคือเข้าใจอะว่ามันกลางเมือง135 บาทก็
อ๋ออันนี้อ๋อ
นั่นไงนึกว่าเกือบพัน 1,370
1,370
1,000
พัน
100 200
น้องลืมคีไก่ผัดพริกหยวก อ๋อลืมคีไก่ผัดพริกหยวกได้เพิ่มเลยค่ะ
เอาแล้ว
ทีนี้พอหรือเปล่ามา
เรา
1,515ตอนนี้เราเหมือนทุบกระปุกมากินข้าวอ่ะ
1,500 แล้วใช่ไหมครับ
อันอีก15 บาท
อีก15 บาท
นี่14 15โอเค
14 15ขอแลกแบงค์20หนะครับ
โอเคครบ
เราเคยไปกินน่ะข้าวแกงแพงๆเนี่ยก็มีอยู่สองที่นะเท่าที่จำได้
หม่อมถนัดแดก
หม่อมถนัดแดกจริง
ว่า
เกือบไม่ไหว
สวัสดีค่ะหม่อม
สวัสดีครับ
ไม่ได้รู้จักหม่อมเป็นการส่วนตัวแต่เดินมาแล้วก็สะดุ้ง
ไม่รู้จักไม่เคยรู้จักกันแล้ว
หนูมาสั่งในเต็ม steam เลยนะคะ
ซึ่งเราก็สั่งมาทั้งหมด12 เมนู
ซึ่งดีที่เหลือแค่12
ราคาจริงๆมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะหลายๆคนบอกว่าแพงเท่าไหร่นะเราจ่ายไป
12 อย่าง 2,960 ป้าติ๋มเหรอ
ป้าติ๋ม
หนูเอาอันนี้ด้วยปลาหวานหนึ่งจ้ะ และหนูเอาอันนี้ด้วยไข่พะโล้
พะโล้
ไข่พะโล้
แม่แบบ
ไข่
อร่อย
ชาเย็นยังอาย
พะโล้ไข่ อันนี้ชุดนี้90 บาท
ชุดนี้
ปลาหวาน40นะ
เป็น130 130 อันนี้80 80 106
แค่นั้นพอก่อน ใช่เอาแค่นั้นไปนั่งทานในซอยมัสยิดจักรพงศ์มีช้อนส้อมมีน้ำปลา
2
มีอะไรพร้อมเข้าไปในซอย
หมดนี่290เดี๋ยวให้น้องจ่ายนะครับอยู่ข้างหลังครับแต่ก็ไม่มีใครแพงขนาดนี้ไหม
ไม่มี
ถูกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาก็น่าจะเป็นตีน้อย
มาแล้วค่ะ ทั้งหมดเมื่อกี้เจ๊ไปจ่ายตังมา600นิด
ก็คือ
ๆรวมน้ำรวมอะไรอย่างอื่นแล้วนะเราซื้อน้ำด้วย 7 ขวด
เรา 7 ขวด
แสดงว่าค่าอาหารมัน500ปลายๆเองอะข้าวแกงบุฟเฟ่ดีกว่า
อันนั้นถูกกว่าอีกตักเท่าไหร่ก็ได้กี่ครั้งก็ได้
อันนั้นสุดจริงพี่ถามจริง59 บาทอะนี่คือแบบ
อย่างเก่งคนหนึ่งก็จะทานได้ประมาณสัก3 จานอะประมาณนั้นนะ
เจอพริกพีกินเยอะๆนี่คือประมาณไหน
ประมาณ10 จาน
อันนั้นออกแนวคอนเทนต์แล้ว
ไม่เขาทานจริงนะคะ
เหรอฮะก็แปะหน้าเขาไว้หน้าร้านเหมือนกันแต่ ป้าติ๋มก็อร่อย ไม่ได้เหมือนดราม่าเลย หม่อมถนัดแดกตอนนั้นที่เราไปกินมีดราม่าในเรื่องของหลายแต่ละสาขาไม่เหมือนกันเราก็ไม่รู้เพราะเราก็ไปลองที่เดียว
บางอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
โอเค ก็คือจะได้ไม่แบบว่า
make sense ไม่เละเทะ
ปนเปินทุกอย่างเต็มไปหมดก็คือถ้าสั่งแบบราดแกง จะไซส์เท่านี้
อืม
คืออันเนี้ยสั่งมาหนึ่งอันเนี่ย กินได้2 คน พี่กายเข้าใจแล้วคนน่ะ มองผิดไป เพราะความเคยชินกับคำว่าข้าวราดแกงที่เนี่ยพี่กายมองว่าเขามองตัวเองเป็นก้ำกึ่งระหว่างร้านอาหารกับข้าวราดแกงสมมุติเราไปร้านอาหารเราสั่งแกงคั่วหอยขมเนี่ยราคา220 บาทเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแพง
เออไม่
แต่พอบอกว่าเรามาซื้อแกงคั่วหอยขมที่ร้านข้าวแกง220 บาททุกคนจะมองว่าแพง
220 อืมขนมจีนน้ำยาโอ้โหโอเคเดี๋ยวดูซิ395ด้วยความที่มันเป็นปูเข้าใจ
ขนมจีนน้ำยาปูดู นะ ก็เหมือนเราไปกินน้ำยาปูถ้วย
น้ำยาปูแกงเขียวหวานหมูเด้ง175 บาท
รู้สึกแปลกไหม175 บาท
ถ้าในร้านอาหารเหรอ
ถ้าในร้านอาหาร
ไม่
ร้านอาหารในห้าง
ไม่
ไม่รู้สึกแปลก
ไม่เลย
แต่ถ้าไปซื้อข้างทาง แปลกมาก 1คือคุณภาพ 2คือรสชาติ 3คือปริมาณ สเต็ก ลุงหนวดเท่าไหร่
70 80
70 80 สเต็กร้านอิตาลี สเต็กร้านฝรั่งเศส สเต็กสเต็กเฮาส์ 3,000
เรากำลังกลับไปเหมือนการรีวิววิเคราะห์เหมือนตอนที่เราไปกินป้าติ๋มเลยอะคนเราอะประเมินคำว่าข้าวราดแกงเอาไว้อะว่าข้าวราดแกงแต่มันมีคนกล้าเปิดตลาดคำว่าข้าวราดแกงแบบพรีเมียมขึ้นมา
อืม
ยิ่งช่วงหลังๆเนี้ยคนทำข้าวราดแกงพรีเมียมเยอะขึ้นน่ะนึกออกปะ หม่อมถนัดแดกนี่ขึ้น
อ่ะหม่อมถนัดแดดนี่
คนเริ่มต้นๆเลยนะเว้ย
แทบจะเป็นคนบุกเบิกตลาดคำว่าข้าวราดแกง
ข้าวราดแกง จริง ซึ่งตอนนั้นเราเองพูดตรงๆเราก็ยังไม่ได้เข้าใจเลย
เออ
แต่พออยู่มาสักพักหนึ่งเราเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราฟังคำว่าข้าวราดแกงแล้วเราตีมันไปเท่ากับแบบข้าวราดแกงมึงจะมาข้าวราดแกงแพงได้ยังไง
เอางี้ดีกว่า
นึกออกปะมันไม่ใช่อ่ะทีนี้ทุกอย่างอยู่ที่ราไอ้อยู่ที่รสชาติแล้วล่ะหนูอ่ะ
คือ
สำคัญที่สุดก็คือรสชาติอ่ะแล้วเราจะเข้าใจว่าเขาสามารถทำเป็นข้าวแกงแล้วอัพราคาได้เลยไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรารีบกินเดี๋ยวจะดราม่าไม่ร้อนแต่อันนี้บอกตรงเอามือจับก่อน
ร้อนมาก
ร้อนมาก
แบบลวกเลย
พี่สา เขามีดราม่าว่าอาหารที่นี่ไม่ร้อนใช่ไหมแบบ
ร้อนค่ะอ้นร้อนอุ่นให้ทุกซอกทุกจานเลยค่ะที่ออกมาจะต้องอุ่นก่อนที่จะออก
เออ ทุกอย่างต้องร้อนเลยไหม
ใช่ค่ะต้องร้อนเป็นเดือดผุด
เย็นมากแม่
ๆอันนี้ ยังไงก็ต้องเย็นค่ะ
อ๋อ อ่า
เปิดมานานยังจะสาขาเนี้ย
เดือนกว่าแล้วล่ะค่ะลูกค้าเปิดวัน1
เดือนกว่า
ธันวาค่ะ2566
โอเค
อ๋อ
วันที่1นะ
เดี๋ยวเรามาลองเซตที่เป็นข้าวราดแกง3อย่าง185ก่อนเซตที่เขาเลือกให้เราไงเขาคงอยากให้เรากินน่ะ
เดี๋ยวพี่กายชิมอันนี้ก่อน
อันเนี้ยผัดตับน่ากินมากอ่ะหนูแทบไม่ได้กินตับ
แต่จริงๆนะถ้ามันหนากว่านี้นะแล้วข้างในเป็นแบบฉ่ำๆอันนี้มันบางไปหน่อย
ลองกินดูก่อน <laughs>
รสชาติจัดจ้านมากของการปรุงเมนูนี้นะ ไม่ใช่จัดจ้านแบบว้ายเผ็ดเหมือนยำไม่ใช่
เข้าใจ เออ
คืออันเนี้ยมันต้องเป็นแบบกินแบบ feel good feel good
อืม
ตับก็นุ่มแต่ ถ้าจะตินะชอบหนาๆอันนี้อาจจะเป็นความชอบส่วนตัว รสชาติอะเด็ด แต่ตับอะสำหรับพี่กายคือดอย
อ่ะ
ถ้าจะพูดถึงแบบด้วยราคาด้วยนะ
ดูปลาดินางให้ปลาใหญ่อยู่นะ เป็นราดแกงที่ปลาเยอะอยู่นะ
ก็จะดูดีอันนี้
ดูน้ำข้นมากเลยอ่ะ
โอ้น่าจะถึง
โอ้โหโคตรเด็ด
น้ำมันเยอะไปปะวะ
เดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึง
อืม ยิ่งเคี้ยวยิ่งขึ้น
รส
ยิ่งเคี้ยวยิ่งกระจาย
แล้วหน้าตามันอ่ะข้นคลักใช่ไหมรสชาติมันเป็นเหมือนหน้าตาเลย
พริกแกงนี่คือแบบ เอาเรื่อง
ต่อไปอันนี้คือพะแนงเนื้อค่ะ
อันนี้ใช่เลยอ่ะ
ปกติพะแนงอ่ะเราจะสามารถคนได้และเห็นเป็นน้ำสีส้มๆแบบ
นี่ปกติพะแนงอ่ะถ้าตักราดข้าวนะ เขาจะเอาเอช้อนอ่ะ เอาเนื้อเอาหมูเอาไก่อะไรมาแล้วก็ตักน้ำปั๊บ เพื่อมาราดอันเนี้ย ตักน้ำราดไม่ได้นะ
คือเครื่องแกงติดมากับเนื้อแล้วเนี่ยอันนี้คือเนื้อหนึ่งชิ้นน่ะ คือไม่ต้องตักน้ำราดแล้วอ่ะ
พริกแกงเนี่ยทำเป็นเล่นไปแพงนะครับ
ก็เขาบอกพริกแกงเขาทำเองเขาคงต้องใช้พริกแกงคุณภาพอ่ะหุยหนูเป็นคนชอบกินพะแนงมาก
เข้มข้นโหดร้ายแน่นอนนะ
เข้มข้น
เกรวี่เลยอ่ะเหมือนแกงกะหรี่อารมณ์นั้นอ่ะ
ทำพะแนงแล้วลืมปิดหม้อเข้าใจปะ มันงวด บอกแล้ว เหมือนทำพริกแกงเหมือนสัดส่วนพริกแกงผิดอ่ะ
แล้วมันเหลือแค่พริกแกงที่ข้นข้างกับมันของเนื้อกับเนื้อซึมเข้าไปอยู่ในพริกแกงแล้วพริกแกงมันเข้าไปอยู่ในเนื้อ
คือถ้าสัดส่วนเดียวกันนะแต่ถ้าพริกแกงไม่อร่อยอ่ะมันจะไม่มีประโยชน์เลย
อันนี้โคตรเด็ด
แต่อันเนี้ยพริกแกงโคตรโคตรเด็ด
โอ้ยดีใจที่เขาเอาอันนี้มาให้
ทฤ ษฎีเดียวกันกับอีนี่เลยอีนี่ก็เหมือนมือปิดแก๊สอ่ะ มันข้น
ดูดิ
ต่อไปเรามาถึงกับข้าวดีกว่ากับข้าวราคามันมีแตกต่างกันออกไปส่วนอันเนี้ยพริกหยวกอ่ะ145 บาท
เอาเรื่อง เป็นอะไรที่พี่ไก่เนี่ยไม่แบบ ไม่สั่ง
ไม่หนังฮะ
ไม่สั่ง
หนูสั่งนะหนูกินนะไก่ผัดพริกหยวกอ่ะ หนูว่าหนูชอบ
เราควรเริ่มสั่งกันแล้วก่อนเริ่ม
เป็นอะไรที่ไม่สั่งนะ
หอมอ่ะ
หนูชอบกินนะ
เฮ้ยดีว่ะโลก อร่อยอ่ะแต่มันไม่ขนาด145ว่ะ แต่มันเด็ดก่อน มันเด็ดหอมมากเลยเนาะ
พริกหยวกเขายังกรอบอยู่เลยอ่ะ
แบบดี
ไม่ใช่พริกหยวกยมอ่ะ
ไก่เขาอะนุ่ม รสชาติปรุงอะดีมาก พริกหยวกคือผัดพอดีเปี้ยะ
พริกหยวกดี
นุ่มนอกกรอบใน
เหรอวะนุ่มนอกกรอบในคืออะไรวะ
อ้าวข้างนอกอะมันนุ่มแล้วแต่ข้างในมันยังกรึบกรึบอยู่
อ๋อเออว่ะใช่
นุ่มนอกกรอบใน แต่445อันนี้แล้วแต่กระเป๋าตังค์แต่ละคนแล้วกัน บางคนก็อาจจะแบบว่าไม่ได้สะดุดอะไรแบบ145ก็เหมือนซื้อลูกอมหนึ่งอัน
แล้วยังไงทำไม จะมาบูลลี่อะไร พริกหยวกไก่
กรรมวิธีเยอะอันนี้แม่งแบบผัดผัดธรรมดาปะวะ
โหโคตรอร่อยเลยโคตรเด็ด
ใช่เหรอ
ก็ถ้าวันนั้นอยากกินแกงคั่วหอยขมถ้าสามารถซื้ออีนี่175อีนี่ก็ซื้อได้เหมือนกันเข้าใจไหมถ้าวันนั้นอยากกินผัดพริกหยวก
ไม่หมายความว่า มีความรู้สึกว่า145มันสูงเกินไปสำหรับอันนี้ไหม
ถ้าจะพูดว่าสูงมันสูงมาหมดแล้ว
เข้าใจแต่พูดว่าร้อยสำหรับพี่กายสมมติอันนี้ขาย300 บาท สมมตินะเป็นถ้วยแบบนี้ขาย300 บาท สำหรับพี่กายอ่ะ คือไม่สูงเกินไปแต่สำหรับเมนูนี้145 บาทสูงเกินไปไหมเข้าใจสิ่งที่พี่พูดไหม
เข้าใจ
สำหรับพี่กายยังมีความรู้สึกว่ามันสูงเกินไปนิดนึง
ถ้าจะกินเอาราคามานั่งแบบอันนี้จะซื้อเพราะว่าคุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยมันอีกเรื่องนึงอ่ะหนูว่าสำหรับหนู
สำหรับพี่กายอ่ะเกินไปแต่สำหรับหนูอาจจะไม่เกินไปเพราะหนูชอบมากเขาจะเข้าใจสิ่งที่พูดป่ะ
ไม่สำหรับหนูหนูว่าไม่เพราะถ้าเราตัดสินใจมาร้านนี้แล้วอะเรื่องราคาสูงอะหนูว่ามันร้านข้าวแกงอะทั่วไปอะพี่กายนึกออกไหม ทั่วไปนะราดแกง35ราดแกง40 50 60อะมันจะมีถ้าเกิดเราเดินเข้าไปแล้วเราคิดว่าเราจะกินเอาคุ้ม กับวัตถุดิบอะเราจะเลือกเพราะความคุ้มว่าอันนี้ได้เนื้อนี้เนื้อนี้เนื้อนี้เราจะไม่สั่งผัดผักเลย
ไม่ใช่
พี่ไก่เข้าใจใช่ไหม
ไม่ใช่สิ่งที่พี่กายพูดอันนั้นน่ะมันคืออีกเรื่องหนึ่ง
ไม่สูง
ก็แค่นั้นเอง
เพราะมันสูงมาหมดแล้ว เข้าใจป่ะคือหนูว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่อีนี่ขาย175แล้วไอ้นี้จะมาขาย100ราคามันดิบเกินไปในมุมมันเป็นไปไม่ได้
สมมติอันนี้
175 บาทอยู่ข้างนอก
175 บาท450 บาท
อันนี้หนูยังไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงขนาดนั้น
ไม่ใช่ อันเนี้ย เท่านี้450 บาทโอเคไหม
โอเค
500
ไม่แน่ใจ
550
ไม่แน่ใจ
800
800คือแพงชิบหายเลย
อ่ะ
อุบจิบ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของราคาแล้วตอนนี้อยู่ที่
ความชอบไง
ปากความชอบ
ก็ใช่ไงจึงถามหนูว่าหนูชอบขนาดนั้นหรือเปล่า
หนูไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ถึง
ไปถึงไม่ไงต้องการให้หนูพูดว่ามันแพงอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
ไม่ใช
พี่กายถามความเห็นพี่
่ ถามความเห็นเฉยๆว่าสำหรับหนูอ่ะหนูจะกินไหมสำหรับหนูหนูคิดว่ามันแพงเกินไปไหมสำหรับหนู แต่สำหรับพี่
นี่ไงคำถามมันคือแพงเกินไปไหม
สำหรับหนู
เดี๋ยวก่อนนะคำถามคือมันแพงเกินไปไหมมันไม่ใช่ว่าถ้าเธอมาเธอจะสั่งไหมถ้ามัน100เธอจะกินไหมหรือ145เธอจะกินไหม175จะกินไหมเพราะตอนหลังที่เธอขมวดว่าถ้ามัน100เธอจะกินเพราะเธอไม่ได้ชอบขนาดนั้น
ก็ใช่ไง
หนูถึงบอกว่า
เพราะ145สำหรับพี่กายมันเกินไป
มันคนละประเด็นกับที่มาถามหนูว่ามันแพงไหม
พี่กายถามมันหนูชอบมันขนาดที่จะกินมันไหมเอออยากจะชอบกันมันขนาดอย่างพี่กายเนี่ยชอบไอ้เนื้อนั่นมาก300ก็จ่าย400ก็จ่าย500ก็จ่ายอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เออไม่ หนูไม่เก็ต
คือเหมือนกับพี่กายว่าราคามันเหมาะสมกับที่ฮารุชอบไหม
เออ
ราคามันเหมาะสมกับที่ชอบ
ที่ฮารุชอบ
ไหมถ้าถามว่าราคาเหมาะสมกับความชอบไหมอันเนี้ยจะพอเข้าใจอยู่
โอเค ขอโทษขอโทษพี่กาย
แต่ถ้ามันแพงไหมคือมัน
ผิดเอง
พอมันแพงไหมจะรู้สึก
แพงมาหมดแล้ว
อ่าพี่กาย
เข้าใจป่ะมันแพงมาหมดแล้ว
พี่กายพี่กายพลาดพี่กายพลาดพี่กายพลาดเอง แกงคั่วหอยขม
มา
220 บาทจะเป็นใต้ใต้ไหมถึงจะมีแกงคั่วหอยขม
อืม
ข้าวแกงแบบใต้
แต่น้ำจะไม่เข้มข้นเท่านี้อ่ะ
แบบข้าวแกงปักใต้ใช่ไหมมันจะเป็นแบบกึ่งกึ่งฤดูป่ะหอยขมอ่ะ อันนี้ตัวเล็กอยู่นะ
อือหือ
อืมอืม
คอนเซ็ปต์ร้านเลยมันคือ
เจริญแกง เข้มข้น
ลืมปิดแก๊สทุกเตา มันเข้มข้นแบบลืมปิดแก๊สทุกอัน
อือหือ
ทุกหม้อ ถ้าดูในปริมาณนะมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากๆแต่เราไม่จำเป็นต้องตักโหมกระหน่ำแบบประโคมราดข้าวเยอะเราจะไม่ได้เปลืองแกงมากเพราะว่า มันข้นมากแล้วอะ
ข้นมาก
220 บาทโคตรเด็ด สั่งไข่พะโล้ให้พี่หน่อยดิพี่อยากลองไข่พะโล้เลยอะ ต่อไปสัดส่วนพริกแกงดูผิดอีกแล้ว <laughs> แกงเขียวหวานหมูเด้งนะอันเนี้ย
ดู อันเนี้ยเหมือนเราทำไปให้พระตอนนั้นอะ ข้นมากอะ
เออมะเขือดูกรอบมากอะ
เอามะเขือหั่นใหญ่
อือหือ
1/4ของลูกอะหั่นใหญ่
อืม
อะไร
อืม อืม
บ้า
ดูเต่งมากอะนะ
สีมันเขียวเขียวนะ
ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ
น่ากิน
มันดูดิบทุกอันเลย
มันรสชาติผู้ดีไป อันเนี้ยเข้มข้น แต่พี่กายชอบจัดจ้าน
รสชาติมันผู้ดี
รสชาติผู้ดี
รสชาติผู้ดี
อืมเข้าใจป่ะ
คือแบบรสชาติผู้ดี
พริกแกงแบบละมุน
เข้มข้นนวลนวล
อืม
นวลนวลแต่เราชอบ
แบบ แดกคู่กับไวน์แดงอะไรเงี้ย
พริกแกงแบบอีกแบบนึงอะ
เพื่อ กินกินคู่กับแบบ sparkling
แต่เข้มข้นนะแต่แค่อาจจะไม่ได้ชอบพริกแกงประมาณนี้อะ
เข้มข้นมาก ชอบแบบไอ้ที่มันมีแบบน้ำมันเขียวๆลอยๆอ่ะแล้วก็ใส่แบบกะเพรามั่วๆลงไปอ่ะ
เหนือสิ่งอื่นใด มะเขือที่ดูดิบนั้นนิ่มมากมะเขือดูดิบอะ
หายไปเลยไหม
หายไปเลย
หายไปเลย
ปกติเปลือกจะมีแบบ
เออ
หน่อยไม่มี
แต่อร่อยนะ
มันพูดดีอร่อย
เข้มข้น
แต่พี่กายชอบบ้านบ้านกว่านี้
อันนี้คือ
ห่อหมกปลาดอลลี่
75
ดูแล้วข้างใน
ไหนดูดิ
แต่ปลาดอลลี่มันก็เหมือนปลาที่มันฟีดอยู่ในแบบ
ใช่ใช่มันคือปลา
แมคโครอะไรป่ะ
ที่ร้านหมูกระทะชอบมีอ่ะ
เวลาไปหมูกระทะมันจะมีอ่ะ
อ่า <coughs> ดอย พริกแกงเยอะจนแบบเละไปเลยอันนี้ไม่ชอบ
ไข่ตุ๋นเนาะนุ่มเหมือนไข่ตุ๋น
เละกว่าไข่ตุ๋นแต่ว่ารสชาติเขาดีมากแต่ texture มันแค่เละ เข้าใจยัง
เข้าใจหรือจริงๆมันควรจะอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เพราะรสชาติมันโคตรเด็ดเลย รสชาติเขาโคตรเด็ด
ถ้าไม่คิดว่าเป็นห่อหมกอะ อร่อยมาก
รสชาติโคตรเด็ด
โคตรเด็ดเลยอะรสชาติ
ค่ะถ้ากินเปล่าๆเราอาจจะคุ้นชินกับห่อหมกที่ texture มันแบบแน่นกว่า
อ้าว ตอนแรกเรากินเข้าไปเราดอยเลยป่ะล่ะคำแรกถ้าไม่ได้คิดอะไรอ่ะนี่ห่อหมกนะ
เออใช่จะรู้สึกเหมือนแบบไม่สุกปะวะ
พอคลุกกับข้าวแบบที่หนูกินอ่ะคือรสชาติมันเด็ดมากมันเข้มข้นมากพริกแกงเยอะมาก
หนูให้เด็ด
แต่อันเนี้ยพี่กายว่าคนต้องชอบจริงๆว่ะ
หนูให้เด็ดรสชาติมันอร่อยจนหนูสามารถมองข้าม
เออ
texture มันได้เพราะเวลาเอามาคลุกกับข้าวอ่ะมันดีมากเลยอ่ะอยากจะเลิกถ่ายแล้วว่าตอนเนี้ยเขาให้มึงวางกล้องนะเราไปสั่งข้าวราดแกงมา อยากให้ได้กินอยากให้ได้ตั้งใจนั่งกินเขาทำอาหารอร่อย
อร่อย อร่อยอันนี้ยอมรับเลย
พูดเลย200มีข้างล่างมีชมไหม
โอ้ นี่ครับ สองชิ้นแล้วก็มีอะไรนะมะเขือมะเขือมะเขือ
มะเขือมะเขือ อืม
อันนี้ดูรู้เรื่อง
โอ้โหเยอะมากเยอะมากค่ะ
นี่เหรอ
มันเข้มข้นมากแน่นอนหนูบอกมันเหมือนหัวเชื้อ
แค่นี้พอไหม
มันเหมือนหัวเชื้อเลย
อันนี้นะ
หนูบอกเลยมันคือหัวเชื้อ
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากอยากซื้อกะปิกลับไปเลยอ่ะ
อร่อยมาก อันนี้อาจจะเป็นน้ำพริกกะปิที่กินแล้วมีความรู้สึกว่าอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยนะ
หนูว่าให้สำหรับหนู ศิลาโลบใส่ศิลาโลบใส่บอกเลย
number one เลยเหรอ
ศิโรราบ ศิลาโลก แต่ติดคำผวนซะแล้ว
เอาใหม่มาเรียกว่าอะไรนะ
ศิโรราบ
ซีโรลาบใส่
ไม่เอาใหม่เอาอันนั้นแหละ
ศิลาโลบใส่ศิลาโลบใส่ ใครมานะอยากให้ได้สั่งน้ำพริกกะปิจริงๆ
มันมาทั้งโรงงานเลยเต้าหู้
180
อาจจะดูเหมือนไม่กี่ชิ้น
หมู4ชิ้นหนูนับละ
แต่ชิ้นหนึ่งอ่ะมันใหญ่มาก
ไข่2 ฟองเต้าหู้ 2
นี่อันเนี้ยดูดีสุดเลย
เนี่ยเขาน่าจะต้มนานอะ
ดูดิ
เต้าหู้ข้างในยังดำเลย
ขอชิมหน่อยเถอะ หัวเชื้อ
เจียน้ำเจีย
หัวเชื้อ ไตวายอะมึง กินแบบนี้ไตวายเลย
อยากกินเปล่าๆขนาดกินกับข้าวรสชาติยังเค็มเลย
บอกเลยมันไม่ใช่เค็มมันข้น โอ้โหอันนี้ไข่พะโล้ที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาอร่อยที่สุดไหมเท่าที่เคยกินมาไหมจริงไหม
อร่อยแบบ
อร่อยมาก
เด็ด
แบบ
เด็ดแบบตายไปเลย
โคตรเด็ด สั่งให้ลูกมา
ซีโรลาบ
ศิลาโลบ
ที่อยู่ไปนานอ่ะคิดอยู่ ถวายตัวให้หลายอย่างอยู่นะตอนนี้ อันเนี้ยขนมจีนน้ำยาปูดูปูดิ
ดูปูดิ
395 บาทดูปู
ไปแล้วครับผม
คราวนี้อยู่ที่รสชาติแล้วว่ามันผู้ดีเกินไปหรือเปล่า
เป็นนวลๆแต่เข้มข้น
เข้มข้นแน่แหละโอ้โหดูดิ
อร่อยอ่ะแต่แบบ
ไม่สนุก
ไม่อ่ะ
ไอ้เข้มข้นเนี่ยพูดไม่ได้เขาเข้มอยู่แล้วทุกเมนูเลยเข้มข้นหมด อร่อยแต่ไม่ใช่จริต
แต่ไม่ได้ดอยนะ นี่พูดจริงๆนะมากินเถอะเอา185 บาทมา แล้วมากับเพื่อนอีกคนนึงก็ได้เหมือนที่โลบอกแล้วได้กินกับข้าว6อย่างข้อดีมันคือกับข้าวเขาว่าเข้มข้นหมดเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องตักน้ำมันมาเยอะแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบอ้าวแล้วข้าวที่เหลือจะกินอะไรไม่มีทางเพราะอะไรรู้ไหม ทุกอย่างมันเข้มข้นมากเราจะสามารถตักได้แค่นิดเดียวพอไม่อย่างนั้นอะปาก
มันเกินไป
มันจะเกิน
ถ้าการมากับพลุ2คนนะ ราดข้าว2อย่าง อย่างหนึ่งอ่ะที่เป็นตักเข้ามาในข้าว อีกอย่างหนึ่งอ่ะเป็นแกงสมมติของหนูคือแกงเขียวหวานเป็นพริกหยวกไก่ ของพี่กายอาจจะเป็นพะแนงเนื้อ ไอเนี่ย
กุ้ยช่ายผัดตับ
กินแค่นั้นก็ไม่หมดแล้วจะบอกให้อีกแบบหนึ่งอีกวิธีหนึ่งเลยนะคือคนหนึ่งอ่ะสั่ง2อย่าง คนหนึ่งสั่งอย่างเดียว เหลือเฟืออาจจะเป็นแบบกรณีพิเศษก็ได้ถ้ามันแบบสำหรับเรามันค่อนข้างแพงแต่อยากลองจริงๆก็มาลองดูอันนี้รีวิวอย่างจริงใจเลย
มาก
จริงใจมากๆก็ไม่มีใครจ้างไม่มีใครบอกให้มาไม่แบบมันแค่เป็นกระแสแล้วเราก็อยากรู้ว่า
แต่ถ้า
มันแพงหรือราคาสูง
แต่ถ้าคนอยากกินจริงๆใช่ไหม แล้วแบบอยากกินรสชาตินี้อ่ะแต่รู้สึกว่า มันอาจจะสูง สั่ง Delivery เขาบอกว่าราคาถูกกว่าราดแกง2อย่าง135แต่ที่เนี่ยอย่างเดียวมันเริ่มที่135แล้วไง
เฮ้ยอีกอันหนึ่ง
แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆตรงนู้นน่ะสั่ง Delivery มากินเลยก็ได้
อีกอย่างหนึ่งก็คือ Delivery เราไม่รู้ว่าปริมาณมันได้แบบนี้ด้วยหรือเปล่าไม่เคยสั่ง
ไม่เคยสั่งไม่เคยกินอร่อยเด็ดเข็ดดอยไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราต้องรีบไปงานเนาะเดี๋ยวเราไปแปรงฟันกัน
อีกเทปหนึ่งอะไรอีกเทปหนึ่ง